โอ้ยมันสวยทุกชุดเลยอะค่ะ อุ้ยทำไมทีเอทำมาหล่อขนาดนี้เนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจคำว่าน่ารักไม่ไหวมันเป็นอย่างนี้เนี่ยอายไม่ไหว
จะกินเกลือไหม
สวยบาดคอ สวยบาดใจ หล่อบาดตา รวมกันนะคะเท่ากับวันนี้เราต้องใช้ก้อนหินสิบเก้าก้อนสิบเก้าก้อนพิมพ์เขียวแปดพิมพ์เขียวแปดก้อนหินสิบเก้าพิมพ์เขียวแปดพี่ข้าวจะตั้งงบไว้ที่ หนึ่งหมื่นเพชรก่อนแล้วกันนะคะหนึ่งหมื่นเพชรก่อนแล้วกันนะคะสามชุดในงบหนึ่งหมื่นเพชร ต้องได้ โอเคทำน่ากลัวเหรอ
สวัสดีครับมาจากประเทศไทยนะครับ
พี่ว่าวันนี้คือมันเป็นวันของพี่แล้วว่ะ
มาที่รักนะพี่ข้าวนะคะ
แต่วันนี้ไม่เกลือเลยนะเอาจริงนะคะตั้งแต่สุ่มมาพี่รู้สึกว่าวันนี้มันไม่เกลือ ไม่มีอะไรจะมาบอกอย่าเสียงดัง ว่าจะบอกว่า มันใส่ไม่ทันแล้วชุดอะ วันนี้มาทำกิจกรรมตามสายยาเมื่อวานนี้ไม่ได้มาใช่ปะ
เบิ้มจากก้นใหญ่จัง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อะไรนะคะเบิ้มจากแก้มใหญ่จังอู้ อา กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยรู้หรือเปล่าไอ้บ้าเอ้ย วันนี้มีชุดใหม่มาใช่ไหม เย้ อาการมันเป็นยังไง พี่พี่ดูสิมันสวยมากเลย มันสวยมากมากเลยทุกชุดเลยฉันไม่ไหวแล้ว คือชุดเนี้ยชอบสีหัวมากเลยอ่ะแล้วแบบคือมันแยกใส่ได้อ่ะเบิ้มจะใส่วันละชุด เบิ้มไม่มีของหวานว่ะวันเนี้ย เบิ้มจะเป็นไตวายเปล่า เบิ้มไม่ไหวว่ะเบิ้มไม่ไหวแล้วว่ะเบิ้มอยากได้สาวสามคนที่จะเมียมากเลย เพชรหนึ่งแสนหมดวันนี้แน่นอน
ขอให้ได้
ขอบคุณยี่สิบดาวค่ะพี่พี่ครับดูนะ สีทองหินเจ็ดก้อนเลยเหรอหินเจ็ดก้อนเลยเหรอเยอะไปหรือเปล่าอ่ะ พี่เบิ้มจะโอ้ผู้ชายก็หล่ออะ ไม่ได้อะถ้าพี่ต้นข้าวมาเห็นพี่ต้นข้าวต้องจำผู้ชายแน่เลยอะ เฮ้ยพี่พี่คะถ้าเบิ้มเอา โอ้ยมันสวยทุกชุดเลยอะค่ะ อุ้ยทำไมทีเอทำมาหล่อขนาดนี้เนี่ย
ไม่เอารสเกลือ
อุ้ยไม่น่ากดดูชุดผู้ชายเลยอะ พี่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 คะแต่ว่าก้อนหินไม่มีเลยมีก้อนเดียวเองเราจะรอดไหมเนี่ย เอออยากได้อะ ถ้าเบิ้มโลภมันจะหมดเยอะไปวะ เอากี่ชุดดีอะ อันนี้ผู้ชายนี่ไม่ไม่เท่อุ้ยแต่ผมมันก็เท่นะเฮ้ยจีเอ็มเอาแต่หัวได้ป่ะรถได้ป่ะวะ ถ้าเอาแต่หัวเนี่ยหินก้อนเดียวได้หรือเปล่าล่ะ
สองล้านปีผ่านไป
ตัดสินใจแล้วผู้ชายว่าจะเอาเมียสามคนแล้วก็เอาผู้ชายให้เผื่อพี่ต้นข้าวคนหนึ่ง เดี๋ยวพี่ต้นข้าวจะบ่นว่าโอ้ไม่สุ่มผู้ชายเผื่อเลยนะเบิ้มนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ให้เบิ้มมาอะไรเงี้ย โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวโอ้ไม่ไหว เข้าใจแล้วเข้าใจคำว่าน่ารักไม่ไหวมันเป็นอย่างนี้เลยอายไม่ไหว
จะกินเกลือไหม
สวยบาดคอ สวยบาดใจ หล่อบาดตา คอพังหมดเลย เอาไงดีอุ้ยพี่ผมอยากได้เบิ้มอยากได้ จะเอาแน่ๆเลยคือผู้ชายสีทองหนึ่งผู้หญิงสีทองหนึ่งแล้วก็เหลือผู้หญิงเนี่ยสองคนเนี่ยเอาใครแดงหรือน้ำเงินดีโอ้ยหลายใจว่ะ
สองล้านปีผ่านไป
เอาแดงแล้วกันตัดสินใจละ โอเคผู้ชายสีแดงก้อนหินเจ็ดนะคะผู้หญิงก้อนหินเจ็ดแล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งก้อนหินห้าโอ้โหรวมกันนะคะเท่ากับวันนี้เราต้องใช้ก้อนหินสิบเก้าก้อนสิบเก้าก้อนพี่เรียกก้อนหินนะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะพี่ก็อยากเรียกก้อนหิน พิมพ์เขียวล่ะผู้ชายสามผู้หญิงสามเป็นหกพิมพ์เขียวแปดพิมพ์เขียวแปดก้อนหินสิบเก้าพิมพ์เขียวแปด
Oh my god!
พี่ข้าวจะตั้งงบไว้ที่ หนึ่งหมื่นเพชรก่อนแล้วกันนะคะหนึ่งหมื่นเพชรก่อนแล้วกันนะคะขอตั้งงบ หนึ่งหมื่น เพชรก่อนขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาบวกลบคูณหารนะคะแสนหนึ่งหมื่นสามพันเพชรนี่คืองบที่เรามีนะคะสี่ร้อยไม่นับนะคะก็คือว่าเบิ้มอ่ะจะให้งบไปก่อน หนึ่งหมื่น นะคะสำหรับหินสิบเก้าก้อนซึ่งแม่งอยู่ห่างไกลเหลือเกิน อ๋อเหลือหนึ่งก้อนลบหนึ่งก้อนออกเหลือสิบแปดก้อนนะคะเราต้องสุ่มเอาหินสิบแปดก้อนแล้วก็พิมพ์เขียวแปดใบด้วยกัน อาจจะไม่ได้ตั้งแต่แรกแต่ก็เขาเรียกว่าเรียกขวัญกำลังใจนี่คือเพลงประจำตัวของน้องเบิ้มนะ พร้อมหรือยัง ได้หรือไม่ได้ ฮายาฮายาขอบคุณสี่สิบดาวด้วยนะคะหอยามาสิบเต้นก่อนเต้นก่อนเรียกขวัญกำลังใจเอาล่ะมา ซ่อนแขนเสือแล้วซ่อนแขนเสือแล้ว สามชุดในงบหนึ่งหมื่นเพชร ต้องได้ โอเคอ่ะรอทีละหนึ่ง สวัสดีห้าพันคนค่ะ โอ้โห จนจัด เป้าหมายอยู่ห่างไกลมากเลย ทำไมเบิ้มรู้สึกว่าสิบเก้าก้อนมันดูห่างไกลความเป็นจริงจังเลยวะ หินสิบเก้าก้อนสามชุดแต่มันจะโลภไปไหนแล้วเออ ก็ได้อยู่นะ ทีละกล่องไปก่อนเมื่อกี้กดไปกี่รอบแล้วอะ มาแผนที่เสบียงอีกแล้วนะคะถ้ามันขายได้เนี่ยเบิ้มรวยแล้วนะเนี่ยเบิ้มมีเยอะมากเลยนะฮะ เออพิมพ์เขียวมาอีกหนึ่งว่ะ เฮ้ยมันก็เอาอยู่นะทีละก้อนก็ได้อยู่นะไปขยับไปทีละห้านะต่อไปเนี้ยโอ้โห โอเคต่อกันเลยแล้วกันนะคะทุกคน ตอนนี้คือหิวหิวหินหิวหิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครได้ยินไปอย่างอื่นใช่ปะ ได้มาอีกหนึ่งก้อนค่ะทุกคนค่ะหิวไว้หิวไว้หิวหิน อย่าลืมนอนหนูนะมึง ไปอีกห้า เยจีปีดา
ผมว่าพี่ต้องซื้อน้ำตาลมาสามกิโลห้าสิบห้า
ทำน่ากลัวเหรอ
สวัสดีครับมาจากประเทศไทยนะครับ
โอ้ยแห้งใดละบัดที่ดิสัวเบิดไปพันกว่าเพจแล้วได้ก้อนหินมาสองก้อนหนึ่งมารวมก้อนที่มีเยอะ เอ้ยแต่ว่าก้อนหินสองก้อนพิมพ์เขียวสองก้อนก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ซื้อเยอะอ่ะ ก้อนหินสองก้อนอะ ตอนนี้หกก้อนแล้วค่ะทุกคนอีกสิบสามก้อนเท่านั้นสิบสามก้อนเท่านั้น ไปต่อเลย
เพิ่มอยู่ในใจพ่อนะเป็นพ่อดูทุกวัน
ไปต่อเลย เกลือต่อโอ้โหเกลือแล้วอ่ะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงมันเริ่มเกลือแล้วมันเริ่มเกลือแล้วเราต้องเปลี่ยนเพลงแล้วอ่ะ
มาเป็น
วันนี้หินรัวๆเลยว่ะ สิบก้อนแล้วอีกเก้าก้อนเท่านั้นหมดไปแล้วสี่พันเพชรนะคะ ไอ้ยา ไอ้ยา เกลือจนหน้าเหมือนไส้อะ
บอก
หอยอยากได้มาสองก้อนแล้วนะคะเหลืองบห้าพันหกร้อยเพชรค่ะไป เออมาแล้วว่ะเราลืมไปเลยว่าเราต้องการพิมพ์เขียวอีกแปดอันนะ พิมพ์เขียวเพิ่งได้สองเองอ่ะ นี่พิมพ์เขียวสาม รู้สึกว่าสุ่มรอบนี้พิมพ์เขียวจะได้ช้ามากเลยอ่ะคือเราไปโฟกัสแค่หินเราลืมไปว่าพิมพ์เขียวเราก็ต้องการเหมือนกันนะคะไป สุดยอดไปเลยอ่ะเอาเรื่องว่ะหกก้อนเท่านั้น
พี่เบิ้มนม
วันนี้เบิ้มแทบจะแบบแทบจะไม่เกลือเลยอ่ะคือทุกครั้งมันต้องได้อ่ะทุกคนดูดิตั้งแต่เล่น Free Fire มาวันนี้ดีสุด วันนี้มาดีมากเลยอ่ะวันนี้มาแบบ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เป็น
เราเหลืองบ สี่พันแปดร้อย เพชรกับหินห้าก้อนพิมพ์เขียวสี่ใบพี่ว่าวันนี้คือมันเป็นวันของพี่แล้วว่ะ
มาที่จะ รักนะพี่ข้าวนะคะ
หยอดเลย ตอนนี้เหลือพิมพ์เขียวสองหินอีกแค่สี่ก้อน ไปต่อเลยไปต่อเลย โอ้ยอะไรวะ เฮ้ยหมดงบหรือยังยังค่ะทุกคนยังเหลืออีก สองพัน เพชร สองพัน เพชรกับก้อนหินแค่สามก้อนก้อนหินสามก้อนพิมพ์เขียวสองใบเท่านั้น เหลือพิมพ์เขียวอีกแค่หนึ่งใบ
รักพี่เบิ้มนะคะ
พิมพ์เขียวหนึ่งใบแล้วก็ก้อนหินสามก้อนออกมาถ้าดีดีจะเอาสามชุดให้ดูคอยดูดิประวัติศาสตร์เลยแล้วเนี่ยคือโลภมากมากเลย ไม่เคยซื้อเกินสองชุดเคยซื้อแค่สองชุดวันนี้เอาสามชุดไปเลย
อยากบอกว่า
อีกสองก้อน ตอนนี้นะคะเหลืองบแค่ หนึ่งพันหกร้อย เพชรเหลือก้อนหินสองก้อนพิมพ์เขียวหนึ่งใบ เอ้ยเหลืออย่างละหนึ่งเหลืออย่างละหนึ่ง แปดร้อยเพชรอย่างละหนึ่ง สาธุเด้อถ้าเกิดเทพเจ้า Free Fire มีอยู่จริงสิ่งที่พี่เบิ้มคอยกราบถวายถวายขันห้ามาตลอดถ้าเทพเจ้า Free Fire มีอยู่จริงขอให้ออกพิมพ์เขียวหนึ่งใบพร้อมทั้งก้อนหินหนึ่งก้อนภายในแปดร้อยเพชรนี้ด้วยเถิดแปดร้อยเพชรสุ่มได้สามครั้งถูกไหม สุ่มได้ประมาณสามครั้งภายในห้าครั้งสามรอบสุ่มได้สามรอบห้าครั้งสามรอบนี้ถ้าสมมุติว่าออกมาไม่ว่าจะเป็นในช่องเดียวกันรอบเดียวกันหรือคนละรอบก็ได้ขาดอีกแค่อย่างละหนึ่งเองนะเว้ยอย่างละหนึ่งเองนะเว้ย
ถ้า
ขอเถอะนะถ้ามีอยู่จริงนะจะจะศรัทธาไปตลอดชีวิตเลย จะศรัทธาไปตลอดชีวิตเลยโอเคเปล่าถ้าออกให้จริงอะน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 ะได้หรือไม่ได้ทุกคนมันโคตรแบบลุ้นมากเลยนะเว้ยคือมันชอบเป็นอย่างเงี้ยคือแบบจะออกให้แบบแรกๆเลยก็ไม่ได้เหรอต้องกินให้หมดเลยเรื่องไงหนึ่งหมื่นเพชรที่ตั้งไว้ตั้งไว้ห้าหมื่นก็จะกินห้าหมื่นเลยเหรอ ตั้งหักตั้งหนึ่งหมื่นก็จะกินหนึ่งหมื่นเลยเหรอ เกินไปบางทีน่ะ เหลือพิมพ์เขียวหนึ่งใบ อีกครั้งเดียวหมดงบแล้วนะคิดว่าพี่ต้องได้ว่ะ ขอเถอะนะ ได้ไหม
ที่น้องเบิ้มที่น้องเบิ้มที่รักหนูนะคะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทุกคนค่ะ ตราบใดที่เพชรเรายังไม่หมด เราต้องได้ค่ะเพราะเบิ้มก็จะเอาจนได้ หนึ่งหมื่นเพชรหมดไปแล้วนะคะโอ้โหแต่ว่าเอาเอาความจริงไหมคะจากใจเลยนะพี่ข้าวคิดว่าหนึ่งหมื่นเพชรอ่ะมันไม่พอหรอกหินสิบเก้าก้อนอ่ะเพราะหินออกยากแต่วันนี้ไม่เกลือเลยนะเอาจริงนะคะตั้งแต่สุ่มมาพี่รู้สึกว่าวันนี้มันไม่เกลือเพราะว่าหนึ่งหมื่นเพชรอ่ะหินสิบเก้าก้อนเลยนะมึง เรามาลุ้นมาเรามารอดูว่าหนึ่งพิมพ์เขียวหนึ่งใบเนี่ยมันจะออกเท่าหรือเปล่า ลองสิพิมพ์เขียวหนึ่งใบเองนะ
สองล้านปีผ่านไป
พิมพ์เขียวแค่หนึ่งใบอะหมดไปอีกหนึ่งพันเพชรนะมึง พิมพ์เขียวหนึ่งใบอะหมดจะพันเพชรอยู่แล้วยังไม่ออกให้อีกเหรอ
ฮอยเย้าโฮเอยเย้าโฮเอยเย้า
อ๋อเหรออ่ะอ่ะไม่อยู่นี่ไม่เลยพี่ทำไมอะขอพิมพ์เขียวหนึ่งใบเองนะพิมพ์เขียวหนึ่งใบเองนะ
พี่ข้าวครับพี่ข้าวรักลุงตะไหมครับถ้าไม่รักให้บอกว่ารักนะครับแบบเดี๋ยวบินเฮยอยากขี่เรือดำนะเมอ
อะไรอะคะ ได้สักทีเดียว สรุปงบมาสรุปงบ เราหมดไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เพชรนะคะแลกกับหินสิบเก้าก้อนแล้วก็พิมพ์เขียวแปดใบได้มาทั้งหมดสามชุดเอ่อเอามาหารนะคะทุกคนหารสามนะคะพี่หมดไปชุดละ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เพชรคุ้มหรือเปล่าคุ้มไหม สำหรับพี่พี่มองว่าชุดสีแดงกับสีสีแดงสองชุดเนี่ยเนี่ย พี่มองเลยว่าสวยขนาดนี้ไม่เกลือนะ
เกลือจัดจัด
เราไปแลกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไหนๆแล้วก็ได้แล้ว ปะมือปะมือปะมือ ไม่ชุดแล้วเย้ สุดยอดไปเลย สวยมากมันเป็นอะไรที่สวยมากสุดยอดไปเลยนะคะเอาไปอีกจ้า ขอใส่แบบว่าเออแบบว่าเออสวยๆอะไรไปหาอะไร เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะจ๊ะแม่นางจ๋า
Don't underestimate me. Don't underestimate me.
ไปทุกคนถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ขออนุญาตด้วยนะคะพี่เบอร์ขอให้ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะ เป็นสาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มเกมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่วยกันกดแชร์ให้ให้เบิ้มหน่อยนะคะ พี่ๆนะนะนะ